อิหร่านส่งเรือรบประจำการอ่าวเอเดนช่วยเยเมน วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่านโลก ท่ามกลางกระแสลุ้น ลุ้นกันต่อนะคะ หลังจากรู้ว่าสหรัฐจะได้โดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด แล้ว ก็ต้องมาลุ้นว่าไอ้ที่ประกาศจะสร้างสันติภาพ ยุติศึกสงครามอ่ะ มันจะทำได้จริงหรือเปล่า ก็ลุ้นตรงนี้ละค่ะต่อ แต่ที่ตะวันออกกลาง คู่กรณีของสหรัฐอิสราเอลอย่างอิหร่าน ย่อมไม่อาจวางใจได้อยู่แล้วค่ะ ทรัมป์เป็นจำเลยเก่าที่ยังไม่ได้รับการชดใช้ จากกรณีสั่งสังหารนายพลสุไลมานีแม่ทัพกุดของอิหร่าน และเป็นคนเซ็นรับรองให้อิสราเอลยึดที่ราบสูงโกลานของซีเรียนะคะ และก็ยึดเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวง คือเซ็นรับรองให้เสร็จทั้งนั้นที่ไม่ใช่ของตัวเอง สหประชาชาติคัดค้านนะคะ แต่ทำอะไรไม่ได้ ยาวเป็นปัญหาลากมาจนถึงทุกวันนี้แหละ บาดแผลเหล่านี้ยังไม่ได้รับการเยียวยาค่ะ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากอิหร่านที่น่าจับตาทีเดียว พลเรือเอกอารยา ซาฟกัต รุชาลี เขาเป็นผู้บัญชาการมหาวิทยาลัยนาวิกโยธินอิหม่ามโคไมนีนะคะ เอ่อ แห่งเมืองโนชา บอกว่ากองทัพเรืออิหร่านได้ส่งกองเรือที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ไปยังอ่าวเอเดน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับการค้าทางทะเลในภูมิภาค เขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในงานประชุมแห่งชาติครั้งที่สาม เรื่องเทคโนโลยีทางทะเลใหม่ เน้นเรื่องการทำการศึกษาดำเนินการศึกษาด้านแอนตาร์กติกา เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะคะ ระบุชัดเลยว่าตอนนี้กองทัพอิหร่านส่งกองเรือที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ไปยังอ่าวเอเดนแล้ว และก็บอกอีกว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นการตอบสนองต่อการปรากฏตัวของโจรสลัดในภูมิภาค คือตอนนี้โจรสลัดมาก แล้วก็มีเป้าหมายเพื่อรับประกันความปลอดภัยเส้นทางเดินเรือทั้งการส่งออกและนำเข้า ไม่ใช่เฉพาะกับสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านเท่านั้น แต่สำหรับทั่วโลกด้วยเช่นกัน อิหร่านบอกว่าถ้าเรือพาณิชย์ประเทศไหนติดต่อขอความคุ้มกัน ก็จะคุ้มครองค่ะ แน่นอน เยเมนซึ่งเคลื่อนไหวคว่ำบาตรแถวๆนี้ น่าจะรู้กันอยู่เมื่อมีธงอิหร่าน มีเรืออิหร่านคุ้มกันก็รอดปลอดภัยค่ะแต่เรือที่มากับ เอ่อ เรือรบของสหรัฐเนี่ยไม่รอดค่ะ เพราะว่าละเมิดมาตรการคว่ำบาตรที่ไม่ให้ไปส่งของหรือรับของมาจากอิสราเอล เหล่านี้เป็นต้น นับเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากอิหร่านนะคะ การส่งเรือรบไปประจำการที่อ่าวเอเดน มันคงไม่ได้เกิดขึ้นแบบลอยๆ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากในตะวันออกกลาง ทุกฝ่ายกำลังจับตาเรื่องการตอบโต้ของอิหร่านกับอิสราเอล แต่มาโดนข่าวเลือกตั้งและทรัมป์กลับมาเนี่ยกลบซะไประยะหนึ่ง เดี๋ยวก็ร้อนอีกแล้ว สหรัฐโดยประธานาธิบดีไบเดนออกหน้าปกป้องอิสราเอลอย่างเต็มที่ กลาโหมสหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือพิฆาต บินรบเข้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียน บินรบไม่ใช่บินธรรมดานะคะ บินทิ้งระเบิดเกินกว่าสองลำเท่าที่มีรายงาน อิสราเอลส่งเรือรบเข้ามาจากคลองสุเอซแล่นมาแบบราบรื่นเลยนะคะ ทางโซเชียลมีเดียของอาหรับเนี่ยถ่ายมาแล้วก็จิกกัดอียิปต์สารพัดเลยว่าแหมปล่อยเข้ามาอย่างมีความสุข ประมาณนั้น เพราะว่าอียิปต์มีสัมพันธภาพที่ดีกับอิสราเอลและสหรัฐมาก รับเงินสนับสนุนจากสหรัฐปีหนึ่งไม่น้อย อิสราเอลผ่านเข้ามาทางช่องคลองสุเอซโดยอียิปต์ แต่ตอนนี้สถานการณ์สภาพเป็นยังไงไม่รู้ เพราะว่านี่คือเขตอิทธิพล เขตคว่ำบาตรเรือที่เกี่ยวข้องกับสามออเมริกาอังกฤษ อิสราเอล ไม่ให้ มาหรือไปนะคะผ่านไม่ให้ผ่าน ทะเลแดง ช่องแคบบับอัลมันเดบอ่าวเอเดน ทะเลอาหรับ คว่ำบาตรหมด มีรายงานว่าเรือรบอิสราเอลมาอยู่แถวๆทะเลแดงอยู่ตรงไหน ยังไม่รู้พิกัดค่ะ จะว่าการส่งเรือรบของอิหร่านไปประจำการที่อ่าวเอเดน ซึ่งบริเวณนั้นก็เป็นเขตอิทธิพลของเยเมนนั้น จะว่าไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ร้อนในตะวันออกกลางก็คงจะไม่ค่อยถูกต้องนักนะคะ เพราะแนวรบทางทะเลนั้นมันดุเดือด ทุกวันนี้ตะวันตกต่างยกให้เยเมนเป็นเต้ยค่ะ คนตัวเล็กใจถึงพึ่งได้สำหรับการต่อสู้อย่างทรหดของคนปาเลสไตน์ ที่วันนี้มีพันธมิตรฮิสบุลลอฮ์เข้าร่วมศึกกับอิสราเอลอย่างเต็มที่แล้ว เพราะอิสราเอลเปิดหน้าลุยทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน แม้ว่าภาคพื้นดินเนี่ยจะบรรลุผลแต่ก็ดุเดือดทุกวัน สื่อฝั่งตะวันตกนะคะ มีการเผยแพร่ข่าวอย่างหนึ่ง Sea Trade Maritime สื่อฉบับนี้ขององค์กร ไอ เอ็ม โอ นะคะ เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการเดินเรือ ก็สังกัดตะวันตกนั่นแหละค่ะ เขาเอามาเปิดเผยว่ามีรายงานจากหน่วยงานของสหประชาชาติ กล่าวว่ากลุ่มฮูตี เขาใช้กลุ่มฮูตีนะคะ ไม่ใช่เยเมน ได้รับเงินค่าคุ้มครองจากเรือพาณิชย์ที่ต้องการผ่านช่องแคบบับอัลมันเดบ เดือนละ หนึ่ง ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเชียว นี่ นี่คือข้อมูลซึ่ง Seatrade Maritime เอามาเผยแพร่นะคะ เร็วๆนี้เอง ผู้เชี่ยวชาญของ ยู เอ็น เขาให้ รายงานในนี้นะคะ บอกว่ากลุ่มฮูตีเปลี่ยนสถานะจากกลุ่มต่อต้านในพื้นที่ที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก มากลายเป็นกองกำลังระดับภูมิภาคที่เข้มแข็งแล้วอ่าทำไมคือเหมือนกับชมแต่ไม่ได้ชมหรอกค่ะ เพราะเขากังวล เมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมากองทัพเยเมนก็ออกแถลงการณ์นะคะ เตือนเกี่ยวกับการละเมิดการคว่ำบาตร ยาฟไม่ใช่กลุ่มฮูตีนะคะ โฆษกกองทัพเยเมนออกแถลงการเตือนเกี่ยวกับการเปลี่ยน การเปลี่ยนสถานะของเรือนะคะ ไม่ว่าจะขายจะโอนนะคะ แล้วเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนธงมันก็ไม่สามารถหลุดลอดสายตาของเยเมน เยเมนก็จะลงโทษตามมาตรการลงโทษเกี่ยวกับการคว่ำบาตรเรือที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลทั้งไปและกลับ ทั้งเรือและเจ้าของเรือเขามีข้อมูลค่ะ นายพลยะยาซารีโฆษกกองทัพเยเมน ออกมาแถลงการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา บอกว่าข้อมูลข่าวกรองยืนยัน ว่าบริษัทเดินเรือของอิสราเอลหลายแห่งกำลังพยายามขายสินทรัพย์ โอนทรัพย์สินการเดินเรือและการขนส่งทางทะเลให้ไปเป็นชื่อบริษัทอื่น หรือจดทะเบียนในชื่ออื่นใหม่ หลีกเลี่ยงการบังคับใช้มาตรการลงโทษที่สาธารณรัฐเยเมนกำหนดให้เรือและบริษัทเหล่านั้นต้องไม่เกี่ยวข้องค้าขายรับหรือส่งของไปที่ท่าเรือของอิสราเอลในพื้นที่ยึดครองไม่ว่าจะเป็นท่าเรือไหนตอนนี้ก็มีท่าเรือไฮฟาท่าเรือไอลัตเท่านั้น ตอนนี้ก็โจมตีทุกวันค่ะ มาตรการคว่ำบาตรของเรือที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอังกฤษอิสราเอลในทะเลแดงทำให้ตะวันตกวิตกวิจารณ์มาก และทำให้รายได้ของอียิปต์จากคลองสุเอซหายไปแวบเลย หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ต้นปีมา บาดอับเดลตีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอียิปต์นะคะ คุยแล้วก็ออกสื่ออย่างอาเซนิโอ โดมิงเกส ซึ่งเป็นเลขาธิการองค์กร ไอ เอ็ม โอ International Maritime Organization ก็เป็นองค์กรของเอ่อสมาคมเรือแห่งหนึ่งจะเป็นของเอกชนนะคะ เขาประชุมกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หากช่องทางผ่านระหว่างมหาสมุทรอินเดีย และทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถูกปิดกั้นเป็นเวลานานขึ้น ต้นทุนต่อเศรษฐกิจโลกก็อาจขยับเพิ่มขึ้นอีก นั่นคือถ้าศึกนะคะ ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับเพื่อนบ้านอาหรับ ไม่ว่าจะเป็นปาเลสไตน์ เลบานอน ซีเรีย อิรัก อิหร่าน ถ้ามันยังไม่จบง่าย ซึ่งแนวโน้มว่ามันจะไม่จบง่ายด้วย การถูกปิดเส้นเดินทางขนส่งทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นเมดิเตอร์เรเนียน หรือมหาสมุทรอินเดีย หรือทะเลแดง หรือทะเลอาหรับ มันย่อมส่งผลต่อต้นทุนการค้า ต้นทุนเศรษฐกิจโลกแน่นอน มีรายงานว่าเยเมนเก็บค่าคุ้มครอง คงต้องฟังหูไว้หูกระมังนะคะ การเผยแพร่ข่าวเช่นนี้เพื่อมันจะบดบังหรือบิดเบือนเจตจำนงของเยเมนที่ต้องการสนับสนุนการต่อสู้ของปาเลสไตน์และเลบานอน หรือไม่ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเยเมนรณรงค์ขอบริจาคจากประชาชนของเขานะคะ เพื่อเอาไปใช้ในการพัฒนาขีปนาวุธ เขาใช้แคมเปญยิงขีปนาวุธของท่านไปยังผู้กดขี่ศัตรูที่โหดร้าย นี่ เขามีป้ายชูคำขวัญเลยนะคะ ให้ลงขันไปสร้างขีปนาวุธ บางเอ่อมีถึงขนาดแบบว่าสามารถสลักชื่ออะไรเหล่านี้เป็นต้น คึกคักเฉียว เป็นการระดมเงินที่ได้รับการตอบรับจากประชาชนเยเมนคึกคักมาก และมีข่าวอีกว่าธนาคารใหญ่ออกมาตรการบีบเยเมนทางด้านการทำธุรกรรมทางการเงินด้วย คือสหรัฐนี่บีบทุกทาง ถล่มแล้วทั้งปีนะ มีเสียชีวิต มีบาดเจ็บ ยังไม่กลัว บีบทางการเงินอีก ตอนนี้ เอ๊ะ ยังไงก็กดไม่อยู่ ก็เลยมีข่าวแบบนี้ว่าเก็บค่าคุ้มครอง จริงไม่จริงคอยติดตามนะคะ เพราะถ้าทำอย่างนั้นมันจะไม่ต่างกับโจรสลัด ซึ่งไม่น่าจะใช่การเคลื่อนไหวของเยเมน ตลอดหนึ่งปีของการสู้รบในปาเลสไตน์และการคว่ำบาตรในทะเลแดง ตลอดหนึ่งปีของการสู้รบในปาเลสไตน์และการคว่ำบาตรในทะเลแดงทะเลอาหรับของเยเมน สหรัฐและสหราชอาณาจักรเปิดหน้ารุกรานเยเมนอย่างเปิดเผย รัสเซียจีน อิหร่าน ประณามนะคะ ประเทศใน ฝั่งยุโรปอะตะวันตกหลายประเทศเลย ประณามเช่นกัน ว่ามีสิทธิ์อะไรไปลุกรานเขา หมายถึงกรณีของเลบานอนนะคะ แล้วก็เรื่องกวาดล้างประชาชนปาเลสไตน์นี่โดนประณามมาทั้งปีแล้ว แต่ไม่สะเทือนเลย เพราะถือว่ามีขาใหญ่คุ้มกันหรืออุ้มอยู่ ก็คือสหรัฐนั่นเองเป็นพันธมิตรแบบไม่มีเงื่อนไขต่ออิสราเอล อิสราเอลทำอะไรผิดหรือถูกไม่ว่าสนับสนุนอย่างเดียว เยเมนนับล้านคน ออกมาชุมนุมต่อต้านอเมริกาอังกฤษอิสราเอล ทุกวันศุกร์ศุกร์ที่ผ่านมาก็เช่นกัน สหรัฐไม่สามารถกดข่มเยเมนให้เลิกสนับสนุนปาเลสไตน์และเลบานอนได้ อันนี้สื่อตะวันตกสื่ออาหรับล้วนวิเคราะห์และฟันธงเหมือนกันเปี๊ยะเลยว่าสหรัฐกดเยเมนไม่ลง ทั้งขู่ทั้งโจมตีบีบสารพัดก็ยังเอาไม่อยู่ ตอนนี้พันธมิตรจาก The Prosperity Guardian พันธมิตรเอ่อ เรือปกป้องน่านน้ำอ่ะก็กลุ่มแรกนี่ก็สหรัฐนะคะ ตั้งขึ้น The Prosperity Guardian ยี่สิบเอ็ด ประเทศว่างั้นเถอะ ต่อไปก็เหลือแต่สหรัฐและสหราชอาณาจักร อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มฝั่งยุโรป เยอรมันเป็นโต้โผใหญ่ หายเงียบกลับบ้านไปอีก เช่นกัน เหลือแต่สหรัฐอิสราเอล โดเดเป็นหลักในทะเลอาหรับและเมดิเตอร์เรเนียน จะขยับไปสิงที่อ่าวเปอร์เซีย ก็ต้องผ่าน ทะเลแดงก็จะต้องเจอเยเมน ไปแค่อ่าวเปอร์เซีย ถ้ามาจาก มหาสมุทรอินเดียก็ต้องเจอกับอิหร่าน อ่าวเปอร์เซียอยู่ในเขตอิทธิพลของอิหร่านอยู่แล้ว ฉะนั้นก็สิงอยู่แต่ที่เมดิเตอร์เรเนียนเท่านั้นในทุกวันนี้ ได้ข่าวแว่วๆว่าอยู่แถวๆอาหรับด้วยแต่ไม่เปิดพิกัด การประจำการของอิหร่านในอ่าวเอเดน ก็เท่ากับหนุนช่วย เราแวดระวังให้เยเมนอีกแรงค่ะ